สวัสดีค่ะ ดิฉัน บี หกสี่สองสี่สองเก้าเก้า นางสาว Chuthamat โยมลำค่ะ วันนี้นะคะมา มานำเสนอการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมด้านเสียงและการสั่นสะเทือนจากโครงการรถไฟฟ้า บี ที เอส ค่ะ ค่ะสำหรับที่มาและความสำคัญนะคะ ปัญหาการจราจรในกรุงเทพมหานครในหลายพื้นที่กำลังเข้าสู่ภาวะวิกฤตนะคะ ซึ่งจะส่งผลกระทบด้านต่างๆ เนื่องจากนะคะจำนวนประชากรของเมืองหลวงนะคะมีมากกว่า สี่สิบ เท่าตัวของเมืองรองค่ะ แล้วเป็นศูนย์กลางแห่งธุรกิจนะคะ การคมนาคมขนส่ง การอุตสาหกรรมและอื่นๆนะคะ อีกเป็นจำนวนมากนะคะ นอกจากนี้นะคะยังเป็นศูนย์กลางด้านการเมืองและการปกครองของประเทศอีกด้วยค่ะ ค่ะ อัตราการเจริญเติบโตเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วนะคะ ประกอบกับการอพยพของชาวชนบทเข้าสู่เมืองหลวงมากขึ้น มีผลทำให้รัฐบาลนะคะต้องเร่งดำเนินการพัฒนาสาธารณูปโภคและสาธารณูปการค่ะ ตลอดจนสิ่งอำนวยสะดวกต่างๆในเขตเมืองหลวงมากขึ้นนะคะ ค่ะปัญหาการจราจรนะคะ กลายเป็นปัญหาสำคัญที่มีผลต่อกิจกรรมต่างๆ และการดำเนินชีวิตของคนในเมืองหลวงไปโดยปริยายนะคะ ซึ่งสิ่งต่างๆ เหล่านี้ส่งผลให้โครงการพัฒนาให้บริการขนส่งนะคะ ไม่สามารถดำเนินการได้อย่างราบรื่นค่ะ เพราะว่ามีกระแสคัดค้านหรือต่อต้านจากกลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ การต่อต้านเรื่องที่ดินของประชากรที่อยู่ในพื้นที่ดำเนินโครงการด้วยค่ะ ค่ะโครงการแบบขนส่งมวลชนกรุงเทพมหานครนะคะ หรือว่ารถไฟฟ้า บี ที เอส นะคะ เป็นระบบที่มีการใช้พลังงานไฟฟ้าในการขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟไฟฟ้านะคะ กระแสสลับ สิบหก เครื่องค่ะ ขนาด แปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์นะคะ ซึ่งปราศจากควันพิษนะคะ โดยโครงการดังกล่าวนะคะ เป็นโครงการขนาดใหญ่ย่อมเกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะทางด้านเสียงและการสั่นสะเทือนค่ะ ค่ะดังนั้นนะคะจึงต้องมีการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะคะ ดังกล่าว พร้อมๆกับการวางแผนดำเนินโครงการนะคะ ตั้งแต่ระยะเริ่มแรกเลยค่ะ เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพื่อตรวจสอบว่าสภาพสิ่งแวดล้อมด้านเสียงและการสั่นสะเทือนขนาดนั้นเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ถ้าดำเนินการก่อสร้างแล้วก็มีสภาวะผลกระทบอย่างไรนะคะ และควรมีแนวทางป้องกันด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษาสภาพของเสียงและสั่นสะเทือนในปัจจุบันก่อนทำก่อนดำเนินโครงการค่ะ สอง นะคะ เพื่อประเมินสภาพของเสียงและการสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นขณะดำเนินการก่อสร้างโครงการค่ะ สาม นะคะ เพื่อประเมินสภาพของเสียงและสั่นสะเทือนในขณะที่โครงการเปิดใช้งานแล้วนะคะ สี่ นะคะ เพื่อประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมและเสียงและการสั่นสะเทือนนะคะ ที่เกิดจากการดำเนินโครงการค่ะ และผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อโครงการโดยเสียงและการสั่นสะเทือนจากสิ่งแวดล้อมค่ะ ขอบเขตการศึกษาวิจัยนี้นะคะ สถานที่ทำการศึกษาวิจัยนี้คือเส้นทางคมนาคมนะคะ เป็นโครงการสร้างรถไฟฟ้ายกระดับนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วย สอง ส่วนก็คือ รถไฟฟ้าสายสุขุมวิทนะคะ เป็นระยะทางประมาณ สิบหกจุดสี่ กิโลเมตรนะคะ โดยมีสถานีทั้งสิ้น สิบแปด สถานีค่ะ แล้วก็รถไฟฟ้าสายสีลมนะคะ เป็นระยะทางประมาณ หกจุดสี่ กิโลเมตรนะคะ มีจำนวนสถานี แปด สถานีค่ะ ค่ะ สอง นะคะ ระยะเวลาที่ทำการศึกษาคือ เดือนตุลาคม สองห้าสามเจ็ด นะคะ ถึงเดือนมกราคม สองห้าสามแปด ค่ะ ค่ะ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ วัตถุที่เปลี่ยนแปลงรูปร่างแล้วกลับคืนสู่สภาพเดิมนะคะ เมื่อหยุดแรงภายนอกที่กระทำ ก็คือจะเรียกว่าเป็นการยืดหยุ่นแบบสมบูรณ์นะคะ ส่วนคุณสมบัติยืดหยุ่นแบบไม่สมบูรณ์นะคะ ก็คือไม่สามารถคืนสู่สภาพเดิมได้ค่ะ เมื่อหยุดแรงภายนอกที่กระทำต่อวัตถุค่ะ ซึ่งสามารถอธิบายได้ในรูปของความเค้นและความเครียดค่ะ ค่ะสำหรับค่าระดับความเร็วสั่นสะเทือนที่ลดลงตามระยะทางที่ห่างออกจากแหล่งกำเนิดในพื้นที่ศึกษานะคะ โดยคำนวณค่าระดับความเร็วที่ลดลงเนื่องจากจุดรับคลื่นอยู่ห่างออกไปจากแหล่งกำเนิดค่ะ ค่ะความเร็วของคลื่นในตัวกลางแต่ละชนิดแตกต่างกันนะคะ ความเร็วคลื่นเสียงในอากาศน้อยกว่าในของเหลวและในของแข็งค่ะ ซึ่งสามารถอธิบายได้ว่าการเคลื่อนที่ของคลื่นเสียงนะคะ มีความสัมพันธ์กับคุณสมบัติของตัวกลางค่ะ ซึ่งก็คือความยืดหยุ่นและความหนาแน่นของตัวกลางค่ะ ค่ะมลพิษทางเสียงนะคะ เป็นสภาวะแวดล้อมที่มีเสียงไม่พึงปรารถนารบกวนโสตประสาท จนได้รับอันตรายต่อสุขภาพของมนุษย์และสัตว์นะคะ แล้วก็ยังมีที่เสียงดังเกินมากมากเกินไปนะคะ เป็นปัญหาที่สำคัญอย่างหนึ่งของสิ่งแวดล้อมนะคะ เพราะว่าก่อให้เกิดอันตรายทางด้านการได้ยินทางทางร่างกายและจิตใจเลยค่ะ ค่ะ อันตรายของเสียงรบกวนนะคะ มีปัจจัยดังนี้นะคะ หนึ่ง ระดับความดังของเสียงที่ได้รับนะคะ สอง ชนิดของเสียงรบกวนเป็นเสียงที่ดังเป็นระยะระยะ หรือว่าดังอยู่ตลอดเวลาค่ะ และเสียงนั้นนะคะอยู่ในคลื่นความถี่สูงหรือต่ำค่ะ สาม นะคะ ระยะเวลาที่ได้เสียงรบกวนแต่ละวันนะคะ สี่ นะคะ ระยะเวลาที่ทำงานในเสียงดังค่ะ ห้า นะคะ ความรู้สึกไวต่อเสียงของหูแต่ละคนค่ะ หก นะคะ อายุที่เริ่มเข้าทำงานที่มีเสียงดังค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการวิจัยนะคะ เราจะทำการประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ ด้านเสียงและการสั่นสะเทือนค่ะ หลังจากนั้นเราจะศึกษาข้อมูลเบื้องต้นนะคะ และวางแผนและการดำเนินงานนะคะ จากนั้นเราจะทำการตรวจวัดสองอย่างคือ ตรวจวัดระดับความดังของเสียง ตรวจวัดระดับความสั่นสะเทือนนะคะ ซึ่งการตรวจวัดระดับความดังของเสียง และการตรวจวัดระดับความสั่นสะเทือนนะคะ มีสองขั้นตอนค่ะ คือขั้นตอนเตรียมการ ซึ่งจะประกอบไปด้วยเตรียมเครื่องมือ แผนที่จุดตรวจวัดนะคะ แบบฟอร์มการบันทึกค่ะ แล้วก็ขั้นตอนการตรวจวัดนะคะ จะได้เป็นค่า แอล อี คิว ยี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็ แอล ดี เอ็น แล้วก็บันทึกสัญญาณค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ จะทำการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่เราได้มานะคะ จากนั้นจะทำการวิเคราะห์ข้อมูล สรุปผลการทดลอง แล้วก็จะเสนอผลการทดลองที่เราได้มาค่ะ ค่ะ การสำหรับการศึกษามลพิษทางเสียงนะคะ หนึ่ง กำหนดตำแหน่งจุดสถานีจำนวน เก้า สถานีค่ะ สอง นะคะทำการตรวจวัดระดับเสียง ห้า วัน สาม นะคะกำหนดวันในการตรวจวัดระดับความดังของพื้นที่เป้าหมายค่ะ สี่ นะคะ ตรวจวัดระดับความดังของเสียง โดยเครื่องมือตรวจตรวจวัดระดับเสียงค่ะ ห้า นะคะคำนวณระดับความดังของเสียงจากเครื่องจักรที่ระยะต่างๆค่ะ หก นะคะคำนวณการรวมค่าเดซิเบลค่ะ เจ็ด นะคะ การสร้างเส้นระดับความดังของเสียงเท่ากันจากระยะใกล้ไปจนถึงระยะไกลสุดค่ะ แปด ค่ะ ประเมินผลกระทบของเสียงก่อนการก่อสร้างนะคะ ระหว่างการก่อสร้างค่ะ และหลังการก่อสร้าง เก้า นะคะ การสร้างมาตรฐานแก้ไขผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมด้านทางด้านเสียงค่ะ ค่ะ การศึกษาความสั่นสะเทือนนะคะ หนึ่ง นะคะ เราจะตรวจวัดสภาพการสั่นสะเทือนโดยปกติที่เกิดขึ้นจากการจราจรบริเวณอาคาร ซึ่งตั้งอยู่บริเวณเส้นทางรถไฟฟ้าวิ่งผ่านค่ะ สอง นะคะ ติดตั้งเครื่องมือบริเวณที่ตั้งของอาคารที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบค่ะ สาม นะคะทำการตรวจวัดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในวันที่ทำการศึกษาค่ะ สี่ นะคะ จุดตรวจวัดทั้งหมด สิบ จุดนะคะ ซึ่งทำการตรวจวัดเป็นระยะเวลา ห้า วันติดกันนะคะ ห่างจากขอบถนนประมาณ ห้า เมตรค่ะ ห้า นะคะ คำนวณระดับความเร็วของความสั่นสะเทือนที่เปลี่ยนแปลงตามขนาดของน้ำหนักรถนะคะ และความเร็วของรถค่ะ หก นะคะ คำนวณระดับความเร่งตามระยะห่างจากแหล่งกำเนิดคลื่นค่ะ เจ็ด ค่ะ คำนวณระยะ คำนวณระดับความรุนแรงจากความสั่นสะเทือนค่ะ แปด นะคะ ทำการตรวจวัดบริเวณที่กำหนดให้เป็นพื้นที่จำลองค่ะ ค่ะสำหรับผลการวิจัยนะคะ ระดับความดังของเสียงตามแนวที่ระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพมหานครนะคะ หรือว่ารถไฟฟ้าผ่านทุกสถานีนะคะ ตรวจวัดมีค่า แอล อี คิว อยู่ในช่วง ห้าสิบเก้าถึงเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าแปด เดซิเบล เอ ค่ะ ซึ่งมีค่าสูงกว่ากำหนดมาตรฐานนะคะ ซึ่งก็คือไม่เกิน เจ็ดสิบ เดซิเบล เอ ค่ะ แล้วค่า แอล ดี เอ็น นะคะ อยู่ในช่วง หกสิบสี่ถึงแปดสิบสองจุดห้าสาม เดซิเบล เอ ค่ะ ซึ่งมีค่าสูงกว่าค่ามาตรฐานค่ะ ซึ่งก็คือ ห้าสิบห้า เดซิเบล เอ ค่ะ ฉะนั้นค่าที่วัดระดับความดังของเสียงที่ได้ก่อนดำเนินโครงการนะคะ มีค่าสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดไว้ค่ะ ค่ะระดับความดังของเสียงเทียบเท่านะคะ หรือก็คือ แอล อี คิว หนึ่ง นะคะ ในขณะที่รถไฟฟ้าเบรกเมื่อเข้าแต่ละสถานีในช่วงเวลาเร่งด่วน และช่วงเวลาปกตินะคะ มีค่าประมาณ เจ็ดสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ เดซิเบล A และ หกสิบเก้าจุดศูนย์เก้า เดซิเบล A ค่ะ วัดที่ระยะห่าง ห้า เมตรนะคะ ค่ะระดับความดังของเสียงเมื่อเครื่องจักรต่างๆ ขณะที่ทำงานอยู่นะคะ อยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยห้า ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เดซิเบล A ค่ะ ซึ่งมีค่าสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานค่ะ แต่การทำงานของเครื่องจักรนั้นจะทำงานในช่วงเวลาสั้นๆค่ะ ค่ะการคำนวณค่าระดับความดังของเสียงของเครื่องจักรต่างๆนะคะ โดยการรวมค่าเดซิเบล A ค่ะ ที่ระยะห่างต่างๆ จะได้ค่าระดับความดังของเสียงอยู่ในช่วง เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสิบ เดซิเบล A ค่ะ และมีค่าระดับความดังเสียงอยู่ในช่วง หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสอง เดซิเบล A ค่ะ โดยการคำนวณที่วัดที่ระยะห่าง ห้า เมตร ห่างจากแหล่งกำเนิดเสียงค่ะ ขณะที่เครื่องจักรสร้างสะพานและสถานีรับส่งผู้โดยสารค่ะ ค่ะ การคำนวณระดับเสียงจากถนนที่ระยะห่าง และระดับความสูงแตกต่างกันสรุปได้ว่านะคะ ความสูงมากขึ้นค่าระดับความดังของเสียงก็จะมีค่าลดลงค่ะ ดั่งความสูงที่ หนึ่ง เมตรนะคะ ระดับความดังของเสียงอยู่ที่ หนึ่งร้อย เดซิเบล A ค่ะ แต่ถ้าระยะในแนวราบเพิ่มมากขึ้นนะคะ เป็น สิบห้า เมตรนะคะ ระดับความดังของเสียงลดลง เหลือเพียง แปดสิบห้าจุดสองสาม เดซิเบล A ค่ะ ค่ะ ระดับความดังของเสียงที่มีอาคารสูงปิดกั้น และระยะห่างจากแหล่งกำเนิดแตกต่างกันนะคะ สรุปได้ว่า barrier นะคะ มีความสูงมากขึ้น และระยะห่างจากแหล่งกำเนิดเพิ่มขึ้น ค่าระดับความดังของเสียงนะคะ จะมีค่าลดลงค่ะ ค่ะ ความเร่งสูงสุดของอนุภาพที่วัดได้จากสถานีต่างๆนะคะ มีค่าไม่เกิน ห้า มิลลิเมตรต่อวินาทีนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่มีค่าต่ำกว่า สอง มิลลิเมตรต่อวินาทีค่ะ สรุปได้ว่านะคะ ความสั่นสะเทือนจากการจราจรในระหว่างการก่อสร้างนะคะ อยู่ในสภาวะปกติค่ะ ซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งก่อสร้างค่ะ แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดความรำคาญต่อประชาชนด้วยค่ะ ค่ะ ระดับความสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นขณะดำเนินการก่อสร้างรากฐานเสาเข็มนะคะ ก็ถือว่ายังไม่เกินข้อกำหนดค่ะ ระดับความสั่นสะเทือนที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของรถไฟด่วนพิเศษนะคะ ที่ระยะห่างจากแหล่งกำเนิด หก เมตร และ สิบสอง เมตรนะคะ ความเร็วสูงสุดของอนุภาพมีค่า หนึ่งถึงหนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นะคะ และ ศูนย์จุดศูนย์จุดสี่ศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสี่เก้า มิลลิเมตรต่อวินาที ตามลำดับค่ะ สรุปได้ว่าความสั่นสะเทือนระดับนี้นะคะ ยังไม่เกินข้อกำหนดค่ะ ค่ะ ระดับความเร่งของความสั่นสะเทือนที่ระยะห่างจากแหล่งกำเนิด สอง เมตรนะคะ ที่เกิดจากรถยนต์ที่มีน้ำหนักต่างๆนะคะ และความเร็วต่างกันนะคะ มันต่ำกว่าค่ามาตรฐานค่ะ ค่ะระดับความเร่งความสั่นสะเทือนที่ระยะห่างจากแหล่งกำเนิดเพิ่มขึ้นนะคะ พบว่าระยะใกล้สุด สาม เมตรนะคะ รถบรรทุกหนัก ยี่สิบห้า ตัน วิ่งด้วยความเร็ว สามสิบ และ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ จะได้ค่าระดับความเร่งและการสั่นสะเทือนต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานค่ะ ค่ะระดับความดังสูงสุดของอนุภาคนะคะ วัดที่ระยะห่างจากแหล่งกำเนิด สาม เมตร รถบรรทุก ยี่สิบห้า ตันค่ะ วิ่งด้วยความเร็ว สามสิบ และ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พบว่าความเร็วสูงสุดของอนุภาคมีค่า หนึ่งจุดศูนย์สาม และ สองจุดหนึ่งห้า มิลลิเมตรต่อวินาทีค่ะ ซึ่งมีค่าน้อยกว่ามาตรฐานค่ะ ค่ะความความสั่นสะเทือนนะคะ ที่ได้รับอิทธิพลมาจากแผ่นดินไหว สรุปได้ว่าบริเวณโครงการอยู่ในเขตการไหวสะเทือนสูงสุดประมาณ ห้า นะคะ เมื่อคำนวณค่าความเร่งของอนุภาคพื้นพิภพนะคะ ที่สั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวโดยการคำนวณของคอเนลนะคะ ได้ค่า A ประมาณ ยี่สิบ ค่ะสรุปผลงานวิจัยนะคะ จากการศึกษาพบว่าโครงการอาจได้รับอิทธิพลจากแผ่นดินไหวในกรณีที่ศูนย์กลางของแผ่นดินไหวอยู่ใกล้กับโครงการมากค่ะ และมีขนาดของแผ่นดินไหวสูงมาก แต่การออกแบบโครงการและรากฐานของเส้นทางวิ่งของรถไฟฟ้านะคะ ทางวิศวกรได้ให้ข้อมูลว่ามีการออกแบบโดยคำนึงถึงอิทธิพลแผ่นดินไหวแล้วค่ะ ดังนั้นนะคะจึงสรุปได้ว่าไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้านการสั่นสะเทือนจากการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าค่ะ จึงไม่ต้องมีแนวทางในการป้องกันและแก้ไข และมาตรการติดตามตรวจสอบผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมและความสั่นสะเทือนค่ะ ค่ะสำหรับข้อเสนอแนะนะคะ หนึ่ง ควรมีการศึกษาระดับความดังของเสียงเทียบเท่า แอล อี คิว ยี่สิบสี่ นะคะ ในขณะที่เครื่องจักรกำลังก่อสร้างจริงในพื้นที่โครงการค่ะ สอง นะคะ ควรมีการศึกษาระดับความดังของเสียงเทียบเท่า หลังจากที่ทำการสร้างรากฐานเสร็จเรียบร้อยแล้ว สาม นะคะ ควรมีการศึกษาเปรียบเทียบระดับความดังของเสียงเทียบเท่า ระหว่างก่อสร้างค่ะ และหลังจากก่อสร้างรากฐานค่ะ สี่ นะคะ ควรมีการศึกษาแนวทางป้องกันการสั่นสะเทือนโดยการสร้างคานหรือกำแพงที่ฝังอยู่ใต้ดินค่ะ ห้า นะคะ ควรมีการศึกษาเปรียบเทียบการสั่นสะเทือนในลักษณะที่คานฝังดิน และไม่มีการสร้างคานค่ะ วันนี้ขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ